สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็จะมาพบกับเรื่องของผิวหนัง ผิวหนังกับน้องแมวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เลย อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นคลิปที่เราเคยถ่ายลงไปแล้วคลิปตอนที่มารักษาครั้งแรก อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ช่วงที่ระยะเวลาที่เจ้าของให้อยู่ที่อันยอง ก็ใช้เวลาประมาณ7 วัน เราก็มาดูอันนี้เป็นการทำแผลนับเป็นวันที่ 1 ที่อยู่อันยอง ในช่วงเวลา 7 วันมาดูพัฒนาการการหายของแผล โดยการ ล้างแผลการดูแลด้วยคุณหมอผิวหนังของอันยอง ก็จะเป็นคุณหมอปาล์มเดี๋ยวให้คุณหมอปาล์มอธิบายเรื่องราวของน้องคนนี้ว่ามีสตอรี่อะไรระหว่างที่อยู่ที่อันยอง เชิญคุณหมอให้ความรู้ได้เลยค่ะ
ก็ คนนี้นะคะก็จะมีอาการเกาคันอย่างหนักนะคะ บริเวณแก้มด้านซ้ายจนเกิดเป็นแผลแบบขนาดใหญ่แล้วก็มีหนองกรังนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นแผลลักษณะนี้ค่ะ เหมือนมีรูปก่อนหน้านี้ไหมเอ่ย ที่จะเป็นเหมือนคราบแผลสีดำๆค่ะ เป็นมีหนองอยู่ใต้แผ่นสะเก็ดใหญ่ๆเหล่านั้นนะคะ พอเราเปิดแผลนั้นขึ้นมาค่ะ ผิวหนังน้องก็จะมีการอักเสบแล้วก็แดงแบบนี้ ในคลิปที่เราเห็นเนี่ยเป็นแผลที่ค่อนข้างดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากผ่านการรักษามา 1-2 วัน ถือว่าดีขึ้นมากกว่าแผลวันแรกที่เราเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อินเสิร์ตเข้าไปนะคะ ว่าแผลวันแรกเป็นยังไง ในระหว่างที่เจ้าของฝากอยู่ที่เราประมาณ 8 วันนะคะ เราก็จะมีการคลีน ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ โดยที่น้ำยาเนี้ยค่ะจำเป็นจะต้องคอนแทคกับผิวหนังประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อที่จะได้มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อทำลายพวก ผนังหุ้มเซลล์ของพวกแบคทีเรียนะคะ ให้อ่อนกำลังลง หลังจากนั้นเราก็จะใส่พวกยาเจลฆ่าเชื้อในทุกๆวันค่ะ วันละประมาณ 1-2 ครั้งนะคะ เราก็ใส่ตัว Elizabeth Collar เพื่อโปรเทคการเกาของน้องเอาไว้ค่ะ ยาที่ให้กินก็จะมีกลุ่มทั้งบำรุงผิวหนัง ลดอาการอักเสบ ลดคัน แล้วก็ยาฆ่าเชื้อที่จ่ายยาตามผลการเพาะเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็ให้ตรงตามเชื้อแบคทีเรียที่ติดที่ผิวหนังของเขานะคะ
ก็สำหรับแมวตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่ผสมระหว่าง Scottish Fold กับ British Shorthair ซึ่งสองพันธุ์นี้ก็จะเป็นพันธุ์ที่ขน ยาวปานกลาง ก็คือกึ่งสั้นกึ่งยาวแต่ว่าความหนาของขนนะ อยู่ที่แบบ หนากว่าแมวไทยเยอะเพราะว่าเป็นแมวพันธุ์ที่มีสายเลือดมาจากเมืองหนาวก็ค่อนข้างจะมีขนประมาณ2ชั้น แล้วก็พอผสมออกมาก็โชคดีที่ ตัวนี้นิสัยดี ข้อดีของแมวที่นิสัยดีกับเรื่องของการรักษา ก็คือจะทำให้ เจ้าหน้าที่ พยาบาลหมอสามารถที่จะจับสามารถที่จะให้ยาไม่ว่าจะเป็นยาใช้ภายนอกภายใน
อืม
ป้อนยาได้ ครบตามโดสที่หมอกำหนดให้แล้วก็สามารถที่จะอาบน้ำ เพื่อที่จะฟอกแชมพูทำความสะอาดได้ก็ล้างหูเช็ดหูได้ก็เป็นสิ่งที่ดี สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นความโชคดีก็คือเหมือนกับ องค์ประกอบของการหายของแผลมีเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าของ
อืม
ก็มีความเชื่อใจที่จะให้อยู่ อันยองก็คือตัดเสียสละความรักที่เป็นความรักสำหรับแมวกับเจ้าของในช่วงระยะเวลา1สัปดาห์เต็ม
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันเพราะว่าส่วนมากแมวกับเจ้าของไม่เจ้าของติดแมวแมวก็ติดเจ้าของ ซึ่งโอกาส ตรงนี้ก็จะมีไม่มากนักแต่ตัวนี้ถือว่าเป็น
อืม
ตัวที่โชคดีทำให้เราได้รู้ด้วยว่าแผลแบบนี้ในระยะเวลาการหายของ ที่อยู่กับเราแผลเขาแบบตื้นขึ้นหรือว่าสมานกันมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็จะเป็นภาพของ หมอก็จะดูแลก็คือคลีนด้วยน้ำยา
อืม
ล้างแผลซึ่งเป็น น้ำยาล้างแผลแบบสูตรพิเศษที่ใช้กัน
อืม
แล้วก็ ตัวนี้ก็จะนอนให้ถูให้ขัดซึ่งถ้าแมวเขาแบบ เหมือนกับเกรงกลัวหรือว่าหวาดกลัวหวาดระแวงหรือว่าดุร้ายการเข้าถึง ของการรักษาก็จะไม่ครบกรรมวิธี ซึ่งตรงนั้นอาจจะทำให้การรักษาหรือว่าการหายของแผลไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็ตัวนี้ก็ทายาซึ่งเป็นยาปฏิชีวนะ ช่วยให้ความชุ่มชื้นของแผลแล้วก็ฆ่าเชื้อที่อาจจะรบกวนการหายของแผลได้ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำประจำ
อืม
ก็ถ้าสมมุติว่าแผลนี้ความเหมาะสมในการล้างแผลหรือว่าดูแลแผลต่อวันควรจะทำกี่รอบคะคุณหมอ
ก็จริงๆถ้าให้ดีที่สุดนะคะก็ประมาณ2รอบอะค่ะก็จะได้ยาแผลนะคะก็จะได้รับพวกน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะเช้ากับเย็นมันก็จะเหมือนคุมให้แผลเนี่ยสะอาดอยู่ตลอดเวลาเวลาแผลที่สะอาดนะคะเขาก็จะสมานตัวได้ดีขึ้นไม่มีอะไรรบกวนการหายของแผลค่ะ คนนี้ก็ถือว่าแผลหายเร็วเหมือนกันนะคะ ตามแบบมากกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะ ภายในแบบอาทิตย์หนึ่ง ถือว่าแผลที่แบบใหญ่ขนาดนี้แล้วมันหดเล็กลงเหลือแบบ สัก 20% แล้วกลับบ้านไปดูแลต่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะคะ ก็เพราะว่าเจ้าของเดินทางมาไกลด้วยจากฝั่งธน เราก็อยากให้แบบ เขาได้รับผลลัพธ์ที่ดีกลับบ้านไปที่เขาอุตส่าห์แบบเดินทางมาหาเรานะคะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามา เราก็ดีใจที่เขาแบบ หาเราเจอ แล้วก็เลือกเราให้แบบได้ดูแล ลูกรักของเขานะคะ แล้วก็น้องเขา น้องแคสเปอร์นี่ก็เป็นน้องแมวที่นิสัยค่อนข้างน่ารัก แล้วก็นี่เชื่องเลยทีเดียว ไม่ขัดขืนในการรักษาเลย แล้วก็ให้ความร่วมมืออย่างดีค่ะ ก็เลยหลายๆองค์ประกอบนะคะ ทำให้แบบน้องแคสเปอร์นี่หาย ได้ค่อนข้างเร็วจากที่แผลใหญ่ๆ อันนี้เราก็จะมาโชว์ให้เห็นว่าการล้างแผลทุกวัน <laughs> ก็ทุกคนก็จะเห็นแผลทุกวันทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือช่วงวันหลังๆละ ก็เล็กลงมากเลย จากที่ช่วงต้นคลิปมันใหญ่กว่านี้ 2-3 เท่านะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อของเราก็ ค่อนข้างที่จะใช้อย่างพรีเมียมนะคะ ในการฆ่าเชื้อกลุ่มแบคทีเรีย เชื้อพวก เชื้อโรคต่างๆนะคะ อยากให้น้องหายแล้วก็ต้องใช้ของที่ดีที่สุด สำหรับคลินิกของเรานะคะ แล้วก็หากคุณเจ้าของมีทุนทรัพย์ในการรักษาเราก็อยากจะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่สัตว์เลี้ยงของท่านนะคะ เหมือนเราทำการทรีทเมนต์น้องทุกวันนะคะ ทรีทเมนต์นวดหน้าทุกวันด้วยแบบผลิตภัณฑ์ที่พรีเมียมนะคะ หน้าก็จะค่อนข้างเนียนใสกลับบ้านนะคะ จากที่มีแผลมีอะไรคันใหญ่ๆนะคะ เราก็จะช่วยให้หายได้เร็วที่สุดนะคะ ก่อนกลับบ้านไปดูแลเองที่บ้าน
นอกจากเรื่องของการทำแผลทุกวัน ป้อนยาให้ครบทุกวัน มันก็จะมียาชนิดที่ฉีด เรื่องของยาคุม การติดเชื้อฉีดใต้ผิวหนังก็ตัวนี้ก็อยู่ได้2 สัปดาห์ต่อ1เข็ม
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนในเรื่องของการยามันก็จะไม่มีตัวที่ฉีดทุกตัว มันก็ต้องมีตัวที่จะใช้ในการเสริมกัน ไม่ว่าจะเป็นยาบำรุงขน พวกที่เป็น บำรุงผิว
ใช่
บำรุงขนใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มพวกโอเมก้า3 โอเมก้า6นะคะ ที่ จะช่วยให้ผิวหนังแข็งแรงขึ้น ลดการอักเสบ เพิ่มความยืดหยุ่นและความชุ่มชื้นในผิวหนังนะคะ เราก็ใช้ยาหลายตัวร่วมกัน เนื่องด้วยน้องแมวเขาแบบป้อนยาง่ายค่อนข้างดีเลยทำให้องค์ประกอบของการรักษาเราอ่ะ สามารถทำได้อย่างครบถ้วน พอทำได้ครบถ้วนเนี่ย มันก็เลยหายตามที่คาดการไว้ หรือว่าเร็วกว่าที่คาดการไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็สิ่งสำคัญตัวนี้เรื่องของ หลักๆที่เขาต้องแบบทำตัวเองก็คือเรื่องของการกินอาหาร
อืมอืม
ซึ่งแคสเปอร์เขาจะเป็นแมวที่กินอาหารเก่ง มันก็โชคดีทำให้ ร่างกายเขาซ่อมแซม
อ่า
เซลล์ส่วนที่สึกหรอไป
ใช่
ก็คือโดยเฉพาะอาหารที่เป็นอาหาร ที่ตรงตาม โรคเช่นอาหารผิวหนังหรือว่าอาการอาหารของภูมิแพ้นี่
อ่า
บางตัวไม่กินก็อาจจะทำให้โอกาสในการหายลดลงแต่ว่าตัวนี้เขากินอาหารตัวนั้นได้ด้วยมันก็เลยเสริมให้เขาแบบ กินเก่งเซลล์ซ่อมแซมได้ดีแล้วก็อาจจะเรื่องของภูมิแพ้หรือว่า ภูมิแพ้ของผิวหนังหรือว่าภูมิแพ้อาหารอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาพอเขากินได้แล้วมันก็ทำให้ เขาแบบ แข็งแรง เซลล์ของร่างกายกลับคืนมา เติมเต็มได้รวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญก็อย่างที่เราบอกนะก็เป็น เคสหนึ่งที่เราประทับใจไม่ว่าจะเป็นตัวน้องตัวเจ้าของที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับโรคผิวหนัง
อืม
ซึ่งโรคผิวหนังนี่คือเป็นอะไรที่ ถ้าจะอุปมาอุปไมยกับเรื่องสิวของคนก็จะคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
คือการหายของพวกโรคผิวหนังนี่บางทีพอหายแล้วก็ กลับมาเป็นได้ใหม่
ใช่เป็นใหม่ได้ค่ะเหมือนกับถ้าไปเจออะไรที่ทำให้เกิดอาการแพ้คันหรือว่า เจอของแสลงมาก็ผิวหนังก็จะกลับมาคันมีผื่นตุ่มขึ้นอีกได้นะคะก็เหมือนคน มันก็ไม่ใช่แบบไปหาหมอสิวทีเดียวแล้วจะหายไปตลอดชีวิตนะคะมันก็จะเป็นเป็นหายหาย ตามไซเคิลตามฮอร์โมนของร่างกายมลภาวะแล้วก็การแพ้ติดเชื้อต่างๆค่ะก็เหมือนกันนะคะก็เลยไม่มีอะไรที่มันแบบ จะหมดไปอย่าง100%ในการรักษาในทีเดียวนะคะต้องคอย follow up คอยปรับยา คอยแบบดูแลอยู่เรื่อยๆนะคะเหมือนกับหน้าคนก็เช่นกันต้องคอยแบบทำความสะอาดทายาทาครีมอยู่เรื่อยๆนะคะหากจะต้องการรักษาสภาพผิวหรือว่า อะไรให้มันแบบใกล้เคียงปกติที่สุดค่ะ
ก็จะเป็นเวลา enjoy ของเขา ด้วยความที่เขาไม่เครียดและเขาไม่ก้าวร้าวด้วยแหละ ซึ่งแมวตัวนี้ก็เป็นเพศผู้ ก็อยู่ประมาณช่วงอายุ 2-3 ปี เขาก็อาจจะไม่ตุ้ยนุ้ย เพราะว่าถ้าแมวไม่ทำหมันนี่ บางทีร่างกายเขาก็อาจจะไม่ได้อ้วน ไม่ได้ลงพุง ไม่ได้ตุ้ยนุ้ยน่ากอด แต่ว่าเขาจะมีมัดกล้ามเนื้อที่ค่อนข้างที่จะเฟิร์ม
อืม
แล้วก็
อืม
ดูแบบเพียวลม ก็ตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่า เขาอาจจะโครงสร้างเล็ก ก็เลยทำให้ดูตัวเขาไม่ได้หน้าแบบใหญ่ๆเหมือนตัวที่เป็น
อืม
ที่มีโครงสร้างใหญ่ แล้วหน้าเขาก็จะมีแก้มตุยๆออกมา
อืมอืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าโรคประจำตัวเรื่องของโรคผิวหนัง
อืม
เพราะบางทีโรคผิวหนังถ้าหากว่าเป็นอาจจะไม่ถึงตาย
อืม
แต่ว่ามันเป็นโรคของความสวยงาม อาจจะทำให้ขนแหว่งไป แล้วก็บางทีอาจจะใช้เวลา ในการ ดำเนินชีวิตนะแทนที่จะมีการกินอาหาร หรือว่าการใช้ชีวิต แต่ว่าอันนี้เขากลับมาสนใจตัวเอง มาเกาตัวเองมาคัน
อืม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 
อันนี้ก็อาจจะทำให้การรบกวนการ เจริญเติบโตของร่างกาย
หาย
แล้วก็การหายของเขาด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งตำแหน่งตรงที่เขาเป็นนี่เป็นตำแหน่งที่พอดีเขาใช้ขาหลังในการเกาได้ถนัดเลย
ใช
มั่นก็จะทำให้เขาเกิดแผลเวอะหวะ ซึ่งตัวนี้ก็คือถ้าไม่ใส่คอล่ามันก็จะมีบางจังหวะที่เขาเกาเลยไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าแผลที่เขาเป็นนี่มันก็มีสภาวะการคันร่วมด้วย
ใช่
ก็อาจจะทำให้เขาแบบยกเท้ายกขาหลังของเขาขึ้นมาเกาตำแหน่งนี้พอดี
อืม
ซึ่งวิธีการป้องกันก็คือ ตัวคอล่าถ้าใส่คอล่าได้ก็คือ มันจะช่วยเรื่องอาจจะไม่หายแต่ว่าช่วยเรื่องการทำลายตัวเอง อย่างเช่นเอาเท้าขึ้นมาเกาแผลทำให้รบกวนการหายของแผล
อ่าอ่า ใช่
อันนี้ก็คือถ้าเป็นแผลก็ใส่คอล่าไว้ก็เป็นสิ่งที่ป้องกันได้ด้วยตัวเองในระดับหนึ่งสำหรับท่านใดที่อาจจะมีปัญหาเดียวกัน ปัญหาเรื่องของผิวหนัง การกัดการ เกาตัวเอง ตัวนี้นอกจากจะใช้เท้าเกาตัวเองยังใช้การเลียขนการ grooming อันนี้คือ
อืม
เขาคันหรือว่าเขาแต่งตัวเราก็คือ ถ้าสมมุติว่าเขาคันนี่คือเขาก็จะ เกากัด
กัดบริเวณนั้นซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดผิวแดงเป็นแผลขนหลุดแต่เท่าที่สังเกตคนนี้พอเราถอด collar เขาเหมือนเขาหวีขนตัวเองมากกว่าเขาหวีไปทั่วๆทั่วๆไม่ได้แบบเจาะจงที่ใดที่หนึ่ง <laughs> ดูเขาตกใจอะไรไม่รู้ เสียงอะไร แล้วก็ให้เขาผ่อนคลายเป็นระยะนะคะ แล้วก็หลังอาบน้ำก่อนกลับบ้านนะคะ ก็จะค่อนข้างสบายตัว แล้วก็เหมือนไม่ได้อาบน้ำมาปีหนึ่งนะคะ เจ้าของบอกว่าไม่กล้าอาบ ว่าน้องมีโรคเหมือนมีอาการเกร็งชักเวลาหลังอาบน้ำ ไม่ใช่ขณะอาบน้ำ ก็ อาบที่เราก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ค่อนข้างผ่อนคลายเลยทีเดียว แล้วก็ ดีใจที่แผลเขานี่เล็กลงมากกว่า 70-80% ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะใส่ภาพแผลก่อนรักษาเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูเปรียบเทียบนะคะ ว่าภายในประมาณ 7-8 วัน 1 สัปดาห์เนี่ย เวลาใครที่มีแผลของน้องแมวแบบนี้ขนาดใหญ่มากๆ เต็มแก้มนะคะ หลังจากได้รับการรักษาที่ครบถ้วนสมบูรณ์ 1 สัปดาห์แผลควรจะเล็กลงมากน้อยแค่ไหนค่ะ ก็ ตอนนี้ก็คือลองดูว่า ชีวิตของผู้ป่วยฝากรักษาผิวหนังที่อันยองเป็นยังไงบ้างนะคะ
ในช่วงนี้ก็คือหลังจากวันที่เราได้อาบน้ำให้เขาเสร็จ แล้วก็เป่าขนอะไรเสร็จเรียบร้อย ตัวนี้ก็จะนอนแบบสบาย ซึ่งปกติแมว เขาจะขี้กลัวหวาดระแวง ซึ่งตัวนี้ข้อดีของเขาคือ ไม่กลัวอะไรเลย แล้วก็เป็นแมวที่แบบ เหมือนกับ enjoy กับพวกเรา enjoy กับคนแปลกหน้าพวกเราซึ่งคุณหมอหรือว่าผู้ช่วยผู้คนที่ดูแลก็ถือว่าเป็นคนแปลกหน้าสำหรับน้องแมว ก็เลยมันอาจจะเป็นองค์รวมที่ทำให้เขาแบบ ตอบสนองต่อการรักษาการอยู่ กับคนแปลกหน้า เพราะว่า แมวที่ ยอมรับคนอื่น ยอมรับการรักษาไม่ปฏิเสธการรักษาการหายมันก็จะมีโอกาสมากกว่าแมวที่แบบมีความเครียดกลัวกัดปฏิเสธทุกอย่าง ซึ่ง ถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่ดีแน่ๆ อันนี้ก็จะเป็นอาหารสูตรนี้ดีอย่างไรบ้างคะคุณหมอ
ก็อาหารกลุ่มพวกผิวหนังนะคะ ก็จะมีพวกโอเมก้า 3 โอเมก้า 6 นะคะ มีพวกน้ำมัน ที่มันมีประโยชน์ต่อผิวหนังนะคะ ช่วยในการซ่อมแซมผิวหนังที่สูญเสียฟังก์ชันนะคะ หรือเสียหายไป ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้เส้นขนผิวหนังนะคะ แล้วก็ ลดการอักเสบของผิวหนังต่างๆนะคะ ก็ ช่วยเสริมการรักษาทางยา ให้หายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็ยิ่งกินก็ยิ่งสภาพผิวหนังขนก็สวยงาม แล้วก็แผลก็หายไวนะคะ ด้วยสภาพของการที่ใส่สัดส่วนของโปรตีนสูงกว่าทั่วๆไปนะคะ เพราะว่าผิวหนังและเส้นขนเนี่ยมีส่วนประกอบเป็นโปรตีนสัก 95-99% นะคะ เพราะฉะนั้น การที่ต้องซ่อมแซมผิวหนังอะค่ะ ก็ต้องกินอาหารที่มีกลุ่มโปรตีนให้ถึงให้เพียงพอนะคะ จะได้นำสารอาหารเหล่านี้ไปซ่อมแซมแผลที่บาดเจ็บค่ะ
ก็อาหาร ตัวนี้ก็จะมีข้อแตกต่างกับอาหารทั่วๆไปโดยที่ นักโภชนาการด้านนี้เขาก็จะมีการทดลองกันมาแล้วหลายรอบก่อนที่จะได้รับการยอมรับจากสัตวแพทย์เนาะถ้าท่านใดที่แบบมีทุนทรัพย์ก็สามารถที่จะให้สูตรนี้ได้แล้วก็สำหรับท่านใดที่เจอปัญหาแบบเดียวกันนี้ก็สามารถที่จะมาอันยองได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณหมอปาล์มที่ให้ความรู้แล้วก็ขอบคุณเจ้าของที่ให้เราได้ดูแลน้อง แมวแคสเปอร์แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่อาจจะเข้ามาร่วมรับฟังเข้ามาแชร์ปัญหาที่เกิดขึ้น กับเราได้สำหรับคลินิกอันยองก็ คงจะจบลงด้วยภาพน่ารักน่ารักของแคสเปอร์ แมวผิวหนังของเรานะคะสวัสดีค่ะ